สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman กับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวันที่ 2 กันยายน 2021 นะครับ เจอกันแบบนี้หลังตลาดปิดนะครับ เราจะทำเป็นคลิปสั้นๆ หุ้นประมาณ 20 ตัวประมาณ ใช้เวลา 20 นาทีนะฮะ 15-20 นาที เอาหุ้นที่เพื่อนๆแจ้งเข้ามานะฮะ แล้วก็คุยกันไม่หมดในรายการมาเก็บตกอีกที มาดูกันว่าปิดตลาดนะครับ ออกท่าไหนกันบ้าง ลุ้นไปต่อได้ไหมนะครับ มาดูตัวแรกกันเลย เดี๋ยวนะ เซตปิดเท่าไหร่ฮะ โอ้ย ปิดที่ 1647 นะ ไปแต่ 1650 แต่ก็รู้กันนะครับ <laughs> ว่าวันนี้ตัวไหนขึ้นไปสักขนาดนี้ก็พี่เดลฮะ พี่เดลสุดยอด เพราะฉะนั้นขอดูพี่ ก่อนดูพี่เดลต้าขอดูหุ้นน้องใหม่ก่อนนะฮะ หุ้นน้องใหม่ CV เป็นอย่างไรนะครับ รายละเอียดชื่อหุ้นแต่ละตัวจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ที่โพสใน Facebook ผมก็จะมีแปะไว้ให้ด้วยนะครับ CV นะครับ หุ้นน้องใหม่ เปิดมาโอเคนะ โอเคนะ 4.32 แต่หลังจากนี้ฮะ เอาล่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่ Time Frame 5 นาทีนะครับ จะเห็นว่าตอนบ่ายเราคุยกันไปรอบนึงกับรายการหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงเนาะ เนี่ยครับ ถ้าตั้งหลักไม่อยู่ไม่โอเคอะนะครับ หลุด 4.02 และที่สำคัญครับ ที่สำคัญฮะ โลเท่าไหร่ 3.94 หลุดโลครับ ไม่โอเคเลยนะครับ ไม่สวยเลยนะฮะ เปิดมาวันแรกนะครับ เรียกว่า IPO ที่เท่าไหร่ครับ 3.9 นะครับ มาปิด 3.92 อีกนิดเดียว นี่คือ time frame day 1แท่งแบบนี้เพียวๆนะครับ พรุ่งนี้ต้องงัดกลับขึ้นไปนะ ไม่ถ้าลงต่อนี้เจออีก ช่องเดียวเจอ IPO เลยนะครับ เจอราคาซื้อแล้วนะ ราคาทุนแล้วนะครับ โอเค ตัวถัดไปครับ เดลต้า พี่เดลครับ อัปเกรดตัวเองแล้วนะครับ จากเดลต้า500 เป็นเดลต้า600 และที่สำคัญฮะ เป็นเดลต้า700 ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนี่ยครับ ผ่านด่านฮะ ไปดวงจันทร์แล้วอ่ะ และเนี่ยที่สำคัญครับ ที่เราเปิดกราฟดูกันเนาะ เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยฮะ ต้องดู time frame day ขอเมาส์นิดนึง ขอเมาส์นิดนึง นี่เลย เป็นไงล่ะ นะครับ ฐานเดิมนะ ไอเนี่ยดาวอังคารอยู่เนี่ยฮะ ที่ไปตอนนู่น ปลายปีอะครับ จำกันได้ไหมฮะ ปลายปีนี่ยอด 838 นะครับ แล้วก็มายอด 806 นะครับ 806 804 ตอนนี้ครับ เดินทางมาถึงทำไฮที่ 736 736โอ้โหยิงแบบปุ้งปุ้งนั่นตอนนั้นก็เหมือนกันครับปุ้งปุ้ง นะครับ เอาล่ะอีกวันหนึ่งเนี่ยสิจะยิงต่อไหมโอ้สุดยอดอ่ะ นับถือจริงๆนะฮะโอ้โหแล้วคือไม่ใช่ตัวละบาท2บาทนะนี่ตัวละ โอ้พี่800 700 บาทแล้วนะฮะ สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับพี่เดลนะครับนับถือฮะ นับถือมากเลยนะครับตัวถัดไปแมคโครครับ แมคโครวันนี้ยัง แรงดีไหม มาดู time frame 60 นะครับจะได้เห็นรายละเอียดแมคโครเมื่อวานนี้ไปอย่าง นะครับไปวางไว้ที่ 52.25 แล้วก็ลงมาพัก 47 และวันนี้ครับอีกรอบหนึ่งไม่ผ่านแต่ก็ พักแบบว่า EMA 5 นะพักแบบค่อยๆประคองไปนะครับยังลุ้นได้อยู่นะครับผิดพลาดทางเทคนิคถ้าลงมานี้ก็จะแนว 4875 หรือมา EMA 15 ฮะ 48 แล้วลุ้นดูฮะว่าจะเด้งกลับได้ไหมสำหรับแมคโคร ตัวถัดไปครับ CPO ล่ะ อันนี้มาธีมชอบมาแบบธีมแพ็คฮะ <laughs> เอาเดี๋ยวดิ ไม่ขึ้นด้วยอ่ะ <laughs> ลงแล้วฮะนะครับมาแตะ EMA 50 ได้นะครับก็ประคองตัวอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบ มาแนว 63 นะยังคงยกก้นอยู่นะครับนิดนึงถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าจะไปต่อรบกวนช่วยยกเหนือ EMA 15 เนี่ยฮะเหนือ 64.25 ไปยืน 64.5 ได้จะ สวยและลุ้นไปต่อได้แต่ถ้าแบบนี้ครับค่อยๆลงมาโดนกดนี้ 63 ถ้าหลุดก็โอ้ยมาเล่นโซนนี้เลย 62 เลยนะครับสำหรับ CPO นะครับตัวถัดไป EA เป็นไงครับ นี่ทำไฮตรงนี้นะครับ 66.5 ไม่ผ่านเว้ยลงมาพักได้นะพักได้อยู่ 64 25 ยกไปก็ไม่ผ่านเว้ย อะไรอย่างนั้นอีกทีนึงนะพรุ่งนี้ไปอีกรอบนะครับเพราะว่าทรงแบบนี้ยังแบบลุ้นพอยังไปได้อยู่นะครับเนี่ยขึ้นไป ทดสอบอีกทีดูซิครั้งที่4 66.25 เอ้ย 66.5 จะทะลุได้ไหมสำหรับ EA นะครับ ทะลุแล้วไปไหนอ่ะอูเนี่ยข้างบนเนี่ยรออยู่เนี่ยยอดพวกเนี้ยนะครับตัวถัดไปนะครับ JMART JMART เป็นไงครับปื๊ด 40.25 ตื้อๆนะ เนี่ยอันนี้ยอดเดิมนะครับขอซูมใกล้ๆหน่อย ยังไม่ผ่านนะครับมียื่นๆนิดนึงไปที่ 40.5 นะครับไปที่ 40.5 แล้วก็ยังไงฮะ ยังฮะแต่ก็พยายามจะดันอยู่ก็ลุ้นต่อไปนะครับสำหรับ JMART โมเมนตัมแผ่วๆหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูฮะจะกระแทกได้ไหมถ้ากระแทกไม่ได้ก็ลงมาจำแนว บริเวณนี้ฮะ 39.5 แต่ถ้าหมดแรงจริงๆก็อาจจะลงมาพักบริเวณแนวรับ 38.25 ได้นะครับสำหรับ JMART ก็ขึ้นมาต่อเนื่องเลยดูดินะฮะ ไม่ง้อเส้นไหนเลยฮะมารันเวย์ EMA 15 อย่างเดียวเลยเนี่ยครับ ตัวถัดไปนะครับหุ้น U ครับ ร้อนแรงร้อนแรงนะครับ ดู time frame 60เห็นยังเห็นได้แค่แท่งอ่ะไป5 นาทีลองดู5 นาที โอ้เส้นเพียบเลยนะ <laughs> อย่าตาลายนะครับมีนัยยะทุกเส้นครับ ขึ้นไปถึง 1.78 นะครับแล้วลงมาครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ นะครับไหลลงมาเรื่อยๆมีทำโลที่ 1.4 แล้วก็ยกกลับขึ้นไปได้ครับแล้วก็เนี่ยฮะ 1.43 พักได้อยู่ แล้วก็ 1.5 เป็นแนวต้าน 1.5 เป็นแนวต้านอยู่มาปิดที่อะไรครับ 1.49 เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ฮะ ซูมใกล้ๆครับนี่ทำเฟรม5นาทีนะฮะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ครับลุ้นงัดกลับขึ้นไปเหนือ 1.5 นะครับเอาแบบนี้ฮะทะลุ 1.5 ให้ได้ก็จะกลับไปเล่นรอบตรงโซนนี้แต่ถ้าชนแล้วไม่ผ่านแผ่วลงมานี่ หลุด 1.43 หนีนะหรือ 1.44 แถวๆเนี้ยนะครับต้องหนีโลต่ำสุด 1.4 นะครับ ไหลก็ ไหลมาเลยนะตรงนี้ได้เลยนะครับระมัดระวังนะครับ นะฮะระมัดระวังด้วยครับตอนเนี้ยเนี่ยถ้าลงมาเนี่ยมันชันมากตรงนี้นะครับไหลได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นก็ต้องเหนือ 1.5 ให้ได้นะ สำหรับหุ้นอยู่ ตัวถัดไปครับ VGI เป็นอย่างไร ขึ้นมาแล้วนะครับอุ้ยทำเฟรม5ทีว่าอยู่ ปึ๊บ โอเค นะครับค่อยๆขึ้นไปครับไปทดสอบ 6.7 แล้วทะลุให้ได้นะครับถ้าทะลุไม่ได้ก็อาจจะเนี่ยแนวเนี่ยครับขึ้นมาแล้วก็อาจจะพักนะครับเดี๋ยวเส้น EMA เดี๋ยวจะขึ้นไป support ให้นะเนี่ย EMA 15โผล่มาแล้ว นะครับแนวนี้ค่อยๆกระดึ๊บไปครับ VGI ฮะ ตรงนี้สวยครับพักแล้วก็ขึ้นต่อนะครับตัวถัดไปครับ Singer ล่ะ Singer ยังฮะ แนว 43.5 ยังไม่ผ่าน แนว 44.25 ล่ะผ่านยัง แค่แตะนะครับ วันนี้ นะครับทั้งวันฮะอยู่แถวๆนี้สะสมพลังไป เนาะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็งัดขึ้นไปเลยนะครับหรือจะลงมาพักมาปิดแก็บตรงนี้42แล้วลงมาแถว EMA 15 แล้วยกกลับก็ได้เช่นกันนะครับมีทางให้เลือกลึกสุดเท่าไหร่ลึกสุดให้เต็มที่ 40.5 นะครับ โอเคตัวถัดไปครับ JMT 47.5 ชนไม่ผ่าน ผ่านแล้วโอ้โห มียอดชำเลืองซ้ายมียอดไหมโอ้โห <laughs> คือจะขึ้นให้ คืออยากจะขึ้นให้แบบสบายใจอะได้ไหม ไม่ได้ฮะมีด่านเรื่อยๆ49ครับด่านถัดไปครับค่อยๆไปฮะและนี่ก็ ไม่ได้ลงมาโอ้แต่ EMA 15 เลยนะฮะนี่ลอยไปเลยนะฮะ แนวรับ 47.5 นะครับไปเรื่อยๆนะ JMT นะครับลงมาพักได้บริเวณ47แต่ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคลงมาเลยเนี่ยโอ้โห4525นะมาเล่นโซนล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับ JMT ตัวถัดไป RPC ครับ RPC นี่ติดตามมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่เบรกขึ้นมา พักและไปต่อเนี่ยครับ ไปต่อและไปทำไฮเท่าไหร่ 1.96 แล้วลงมาพักแล้วก็หลุดมา EMA 15 รับอยู่ยกกลับขึ้นไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆ <sighs> เหนื่อย รอไปทดสอบ 1.96 อีกครั้งหนึ่งโอ้โห สวยนะ เฮ้ย ไฮเลยเหรอ จริงป่ะเอาทำไฮเลยป่ะ โอ้ อันนี้อดีตชาติไม่มีแล้วมั้งนะฮะเป็นซากปรักหักพัง ไม่มีอยู่แล้วมั้งนะครับ ก็ สวยงามนะครับสำหรับ RPC นะฮะ ซูมกราฟกลับมาเหมือนเดิม หวังว่าไปต่อนะทะลุไปเลยนะ 1.96 นะครับตัวถัดไปนะครับ PSL กลับมาดูเรือบ้างนะครับดูซิว่ากลับมาหรือยัง อันแน่นะครับอย่างน้อยครับโอ้นี่วาดอะไรเสร็จสับมาเต็ม นี่ผ่านศึกมา โชคโชนมากเลยนะ PSL เดี๋ยวรอบใหม่เดี๋ยวรอบใหม่นะครับอ๋ออันเก่าผ่านไปละช่างมัน นะครับ ตั้งหลักได้ไหมกลับขึ้นมาโอเค นะครับไม่ลึกจนเกินไป แนวอยู่แถวนี้ฮะ 22.4 ยกกลับขึ้นมาปิด 23 โอเค เดี๋ยวอีนี่ฮะ50กับ89รออยู่ถ้าเป็นไปได้ช่วยยืนเหนือ 23.4 ดีกว่าผมว่านะยืนเหนือ 23.4 ค่อยว่ากันเพราะตรงเนี้ยอาจยังไม่แน่ใจครับว่าโดนตบแล้วจะลงมาไหมนะครับ เอาชัวร์ๆคือยืนสวยๆแล้วก็วาดลวดลายต่อแบบนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโฟกัสไว้นะ PSL ตัวถัดไป TTA ครับผม TTA กลับตัวมาเหมือนกันนะครับกลับตัวมาเหมือนกันก็แนวนี้แล้วก็สวยๆคืออะไรครับทะลุ 16.3 นะครับเพื่อไปต่อแต่ถามว่าเล่นสั้นอะไรได้ไหมนะครับเกมทุกอย่างเล่นได้หมดนะครับเราวางกลยุทธ์ได้หมดเล่นสั้นก็แนวเนี้ยฮะ 15.7 15.8 อาจจะตรงนี้ไม่ผ่าน 16.3 ก็เล่นกรอบสั้นๆได้เช่นกัน นะครับทุกจังหวะวางเกมได้หมดนะครับจะเล่นสั้นๆจะเล่นเป็นรอบจะอะไรพวกนี้นะครับตัวถัดไป RCL นะครับ เหมือนกันไหมกลับตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับ กลับมายืนแนว 56.5 โดน E นี่ฮะ E 15 นะครับแล้วก็หดกลับลงไป 57 นะครับก็ลุ้นต่อครับว่า โซนนี้ครับจะกลับขึ้นไปได้ไหมสวยๆก็โอ้โหถ้าจะสวยๆจริงๆต้องไปยืนนี่เลยนะ 59.5 นะครับเพราะว่าขึ้นมานี่ก็ step นี้ก็ ยังไม่ปลอดภัย 100% นะครับก็อาจจะมีขึ้นแล้วก็โดนตบลงมาบ้างฮะพักเป็น step ไป นะครับอันนี้แนวนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ลงลึกจนเกินไป ตัวถัดไปนะครับ SNNP เพิ่งคุยกันไปตอนบ่ายฮะหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไง ตื่นเลย <laughs> ตื่นเลยตอนแรกมาจมอยู่ตรงนี้ฮะ EMA 89จะหลุดไหมจะหลุดไหม 12.2 จะหลุดไหม 12.3 เอาไงปิด 12.7 ซะจบ ปิด 12.7 ซะแล้วพรุ่งนี้ไปต่อ นะเนาะเอางี้ไปต่อเนาะรอนานแล้วฮะตรงนี้แช่นานแล้วฮะ สวยๆครับไปเลยฮะทะลุ13 บาทเพื่อไป 13.4 รออยู่เนี่ย ไม่ขึ้นสักทีเนี่ยรออยู่เนี่ยนะครับ รันเวย์ระยะทางนี่โอเคสวยฮะแต่ไปทะเลถลายนิดนึงนะครับนิดนึงออกข้างไปนิดนึงนะครับ เอ้ต้องให้บอก <laughs> NSL แซนด์วิชล่ะนี่ก็ออกทะเลไป ให้ขึ้นไปตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย 23.5 ให้กลับขึ้นมาเอาลงซะงั้นเอา EMA 50รับไม่อยู่เอาลงมาเดี๋ยวมาเจอกันนี่ฮะ 22.2 หรือแถวนี้ฮะพอใจไหมแถวนี้พอใจไหม 22.6 กลับขึ้นไปก็ได้นะครับเห็นตื้อๆนิดๆนะครับหรือจะลงมาสนิทตรงนี้เลยอ่ะ 22.2 แล้วก็เด้งให้เด้งกลับขึ้นไปนะไม่ใช่ให้หลุดมานะถ้าหลุด 22.2 นี้ไม่สวยนะครับสำหรับ NSL แต่จะว่าไปก็ขึ้นมาตลอดนะครับเข้าใจได้เนี่ยครับโอ้โหชันเหมือนกันนะครับ ตัวถัดไป InTouch InTouch ยังไปต่อไหมโอ้โห ขึ้นมาต่อเนื่องยังโอเคอยู่นะครับยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะยังประคองตัวอยู่แนวรับรู้สึกจะมา โซนนี้นะครับ 23.75 นะครับแล้วก็ไฮทำล่าสุดไว้ที่ 86.5 ก็ยังพอลุ้นได้อยู่ถ้าสามารถพักแล้วยกกลับทะลุ 86.5 ได้ก็ไปต่อครับลงมาพักได้ไหมพักได้ครับ 83.5 แล้ว อาจจะลงมาได้ถึงนี่นะ EMA 50 นะ 82.5 ก็มีนัยยะตรงนี้อยู่เนี่ยฮะ ลงมาพักแล้วเด้งได้เช่นกันนะครับ วางจุด stop ไว้ให้นะครับจุด A แล้วกันนะ A ที่ 1 หลุดมาเอ๊ะยังไงต่อดีวะ จะกลับไหม A ที่ 2 ครับ A ที่ 3 ฮะ <laughs> ช่วย action ด้วยคือมีกำไรจะขายไหมเอ๊ะหรือจะ stop นะครับหรือจะยังไงอย่าปล่อยให้ลึกมาถึงตรงนี้เดี๋ยวกำไรที่คุณมีมันจะหายหมดตัวถัดไป AIE โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเพิ่งซื้อเนี่ยไปซื้อ 1.42 เนาะขึ้นไปไม่ทำอะไรสักอย่างนะฮะจนไปทำไฮที่ 1.62 เนี่ยทำไฮโอ้ยเดี๋ยว ทำไฮ 162 แล้วยืนไม่ได้แล้วหลุดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยกมาตรงเนี้ยเส้นเนี่ย 1.57 หลุดแล้วต้อง stop คุณยังได้กำไรนะโอเคป่ะแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยฮะซื้อตรงนี้ใช่ไหม 1.42 ลงมาเรื่อยๆโอ้ยแท่งนี้โดนแล้วนะ แต่อย่างน้อยก็ EMA 50 รับอยู่เว้ย นะครับอันนี้พักตัวอยู่ EMA 50 เพราะฉะนั้นช่วยยกกลับและทะลุ 1.5 เพื่อจะไปต่อ ลงมาพักได้ฮะอันนี้ก็ เกือบนะเกือบลึกเหมือนกันนะ2โซนเลยนะโซนนี้เนาะแทนที่จะแค่นี้ลงมานี้นะครับขึ้นยังไม่ไหว เสียวนะรออีกรอบนะแต่ถ้าพรุ่งนี้หลุดมา EMA 50 เจอกันอีกที 1.41 เลย นะครับสำหรับ AIE นะครับ ตัวถัดไป Ford โอ้โหเสียงฟ้าร้อง <laughs> อัดคลิปกันสดๆไม่มีตัดต่อ Ford ปึ๊บทำไฮที่ตรงนี้ฮะ 16.2 นะครับแล้วก็แนวรับเขากรอบนี้นะครับแนว 14.5 วิ่ง sideway มาสักพักหนึ่งนะครับวิ่ง sideway มาสักพักแล้วก็ วันนี้ครับทะลุได้แล้วยืนได้นะครับก็ลุ้นไปต่อครับ แนว high เดิม 1.68 ต้องผ่านด่านต้อง ทดสอบแล้วก็ ทะลุให้ได้นะครับวันนี้ลงมาขึ้นไปละแล้วลงมาพักนิดหนึ่งนะครับ EMA 5 support อยู่ลุ้นไปต่อสำหรับ Ford นะครับ volume มา MACD จัดเต็มนะครับ ถามว่าผิดทางนะฮะ worst case หลุดลงมาได้ตรงนี้ครับ 15.7 หรือลึกเลยนะฮะขึ้นสุดลงสุดก็ 15.1 แล้วก็ลุ้นเด้ง นะครับสุดอีกเหรอ 14.6 เลย 14.5 เนี่ยนะครับ ระยะเป็นอย่างนี้นะครับเอาตรงนี้แหละแล้วไปเลยฮะสวยๆนะครับ บอร์ดต่อไป F Smart F Smart Sideway มาเหมือนกันนะโอ้นะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะตั้งหลักได้นะครับ ลงไปขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเด้งแล้วยกละนะครับทะลุ 11.3 ทะลุ 11.3 แต่ เอามาปิด 11.3 พอดีแล้วทิ้งไส้ไว้ฮะ EMA 5พรุ่งนี้ก็ เปิดเหนือ 11.3 นะแล้วไป วิ่งขึ้นเหนือ 11.5 ให้ได้ก็โอเคโอ้มียอดตรงนี้ครับ ด่านแรกขอตรงนี้ให้ผ่านก่อน 11.7 นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ฮะเปิดมาแล้วต่ำกว่า 11.3 อุ้ยมาลุ้นนะ 11.1 อยู่ไหมไม่งั้นลงมาเจอกัน 10.8 10.7 นะครับสำหรับ F Smart นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นคลิปโอ้20 นาทีพอดีก็ลองทบทวนนะครับไปทำการบ้านกันต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะฮะช่วยกันกดด้วยนะเนี่ยกดเนี่ยเข้าช่อง isalaryman นะครับแล้วก็ติดตามรายการหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงได้ ทุกวันบ่ายโมงนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงโดยประมาณถึงบ่ายสองแล้วก็คุยหุ้นก่อนนอนฮะอาทิตย์จันทร์อังคารตอน 3 ทุ่มแล้วก็ตอนนี้กำลังเพิ่มมาฮะวันพุธกับพฤหัสเดี๋ยวถ้าเป็นทางการจะแจ้งอีกทีนะครับยังไงใครดูคลิปนี้ก็คือวันพฤหัสใช่ไหมคืนนี้เจอกันนะครับคุยหุ้นก่อนนอนนะครับ 3 ทุ่มขอบคุณครับ